เอ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในการรีวิวตัวละครกันอีกแล้วกับตัวละครที่มีชื่อว่า กรนั่นเองนะครับผม กรนะครับเป็นตัวละครสายล้มละลายที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายที่สุด และบ้านถูกที่สุดนะครับ <laughs> เพราะอะไรนั้น เพราะว่า skill ของกรนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งและความกลัวนะครับ tackle สุดแกร่งอะไรคืออะไร คือสามารถสไลด์ไปสิบสองพื้นที่ข้างหน้าจากบ้านตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องตกบ้าน ไม่ต้องเป็นต้องเป็น landmark นะครับ บ้านตัวเองที่ไหนก็ได้ ตรงเกาะก็ได้ เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในระยะนะครับ แล้วก็ไปตรงพื้นที่เลือก แล้วก็สร้าง landmark ตรงนั้นเลย สามารถสร้าง landmark ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์ความกลัวเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถชาร์จโล่หรือซื้อต่อได้นะครับ ไป skill ที่สองคืออะไร เมื่อก่อสร้างสามหลังครับ เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน คือแปลนสปริงกระโดดเด้งออกมาปุ๊บ เด้งมา combo ต่อเลย ก็จะเป็น เคลื่อนย้ายมาปุ๊บ สไลด์ไปข้างหน้ากับ combo skill หนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างอัตโนมัติเนี่ย อ๋อ สไลด์ไปมันจะก่อสร้างอัตโนมัติ จะสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่เลือดกับโลกมืดนะครับ ก็คือตอนที่เขาสร้างบ้านมันก็จะสไลด์ไปอ่ะ มันจะกลายเป็นพื้นที่โลกมืดอีกด้วย พวกโลกมืดคืออะไร โลกมืดคือเมื่อของเคที่ครับ เวลาฝ่ายตรงข้ามไปตก skill ก็จะไม่ออกนะครับ พวกจี้เว้นค่าผ่านทางอะไรเงี้ย ก็จะไม่ออก ในพื้นที่หนึ่งหนึ่งพื้นที่ติดกันก็คือหน้าหลังแล้วก็ตรงตัวมันเองนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส ห้าสิบห้า ชาร์จโล่สองชั้นนะครับ โอ้โห ครบเครื่องจริงๆนะครับ คือมีแปลนในตัว มีชาร์จโล่ในตัว มีโจมตีในตัว นั่นหมายความว่าอะไรครับ เราใส่หมวกแล้ว แปลนมีแล้ว โล่มีแล้ว สไลด์มีแล้ว นี่สไลด์คือเคลื่อนที่นะครับ คล้ายๆกันกับที่เคลื่อนที่ก็คือ เราไม่ต้องใส่ อะไรเลย ใส่แค่หมวกนะครับ เป็นตัวละครที่ ใช้จี้เครื่องรางน้อยที่สุดและสำหรับผมที่ผมว่าคือเขาใช้จี้เครื่องรางน้อยที่สุด รู้ไหมทำไมใช้น้อยที่สุด เพราะว่าเขามีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่สิ่งที่เขาขาดครับคือบ้านแพง เพราะฉะนั้นเราใส่อะไรบ้าง ก่อนนะครับใส่อะไรบ้างก็คือ ใส่ทุกอย่างแล้วที่บ้านแพง อ่ะใส่หมีเผยเนี่ยบ้านแพง อ่ะใส่นี้ก็ได้อ่ะแต่ว่า ไม่ต้องใส่หมีเผยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามี skill โลกมืดอยู่แล้วอ่ะ เอ้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ผลกระทบก็ได้เพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์โลกมืดอยู่แล้วอ่ะพวกตัวละครที่มีเว้นค่าผ่านทางอย่างตัวบียองที่แจกฟรีอยู่อย่างเงี้ยมาตกเขาก็ทาสีไม่ได้นะครับ เราก็จะ สามารถ อะไรเราจะสามารถแล้วเขาจะมาสามารถตกแล้วก็ตายได้เลย นี่เราก็ใส่ป้องกันตายไปสิเห็นไหมตอนนี้เรามีหมวกแล้ว ป้องกันตายแล้วคือ สาม จี้ข้างล่างเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้ครับ อยากเล่นเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าใส่ถ้าให้ง่ายๆก็ใส่เป็นดูดได้นะครับ เพราะว่า กรเขาจะดูดได้นี่ใส่ที่เครื่องรางดูดไปอ้อแล้วก็ จี้ที่จะแนะนำให้ใส่นะครับ เราต้องใส่จี้ที่เขาไปช่วยเพิ่มค่าผ่านทางของเราครับ คือแบบเอาไปตกบ้านแล้วคูณเมืองอะไรอย่างเงี้ย หรือสร้างแลนด์มาร์คแล้วคูณเมือง อย่างสร้างแลนด์มาร์คแล้วคูณเมืองก็อย่างเช่นออฟลองของ เนี่ยครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุ่ม เก็บค่าผ่านทาง สองสี่แปด นะครับ คือเอามาเพิ่มค่าผ่านทาง แล้วก็ใส่จี้จากพวกนี้ได้ หรือใส่นี่ก็อันนี้เลยเนี่ย จี้เนี้ย เครื่องขยายแรงโน้มถ่วงเนี่ย พวกจี้ที่เขียนว่าเพิ่มค่าผ่านทางคูณสี่ครับ เมื่อเราไปตกอ่ะ อันเนี้ยดีครับ มันจะมีอีกอันนึงก็คือ เครื่องรางจี้กลายเป็นจี้ดีสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ เนี่ยใส่เป็นหลุมดำอะไรเงี้ยได้ครับ เอาไว้ใส่ออฟลองหลุมดำ เมื่อตก เมื่อสร้างหลุมดำแล้วก็คูณเมืองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นั่นแหละครับ ต่อให้เราใส่พวกนี้ไปอ่ะ เราก็เจอตัวขโมย ขโมยคูณเมื่อไหร่ก็จบเลยอ่ะ สักครู่ครับหาอยู่ มีไหมอ่ะ นี่ไง จี้เนี่ยครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกบ้านแล้วคูณสี่ พวกตระกูลคูณสี่อะครับ สามารถพกไปได้เลย มันจะมีอยู่อันนึงอ่ะ คอมโบดีเลยเป็น หลุมดำปีศาจอ่ะ ที่ไม่เคยเอามาเลยสักที เอามาแต่อยู่ในกล่องขาย ไหนวะ นี่ ปีศาจหลุมดำนะครับ เห็นไหม เมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเอง เอ๊ะ นี่มันมันหกสิบแปดเองอะ หกสิบแปด สร้างหลุมดำแล้วครับ แล้วก็ เมื่อฝ่าย เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณนะครับ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่าเข้ากับกรดี เพราะว่าพอเราตกหลุมดำใช่ไหม เราก็จะตกหลุมดำไป แล้วก็มาตกบ้านตัวเองทีนึง แล้วสไลด์ได้อีกทีหนึ่งนะครับ อ้าว แต่มันสไลด์ได้แค่หนึ่งทอยหนึ่งครั้งนะครับ เราไม่สามารถสไลด์ไปแล้วก็ตกบ้านตัวเองแล้วสไลด์ต่อไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วใส่จี้นะครับ ผมมีหลุมดำไททันก็ใส่หลุมดำไททันไปก่อน เนี่ย เซตที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นเซต นี่เลย หลุมดำใส่หมี ดูดก็ไม่ได้ใช้ก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นบ้านผุดนะครับ นี่ผุดระเบิด เนี่ยเซตนี้ก็โอเคครับ เพราะว่าบ้านแพงเนี่ยเราไปพึ่งจากหมีเผยนะครับ ตรง เมื่อเคลื่อนย้ายเนี่ยสะสมค่าใช้จ่าย เอฟเฟกต์ สอง ก็คือค่าผ่านทางแพงขึ้นนะครับ ไอ้ก้อนมะนาวเน่าบนหัว ใส่เป็น เอฟเฟกต์ นี้ก็ได้ เพราะเอาเผยไปแล้วก็ยังมีเต๋าแตกอีกด้วย ถ้าฝั่งตรงข้ามเต๋าแตกแล้วเรายัดฟองเนี่ย เขาก็ทอยต่อไม่ได้อีกนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย เล่นเป็นเซตนี้นะครับ เซตก็ประมาณนี้แหละครับ ใส่ เนี่ยหลุมดำไว้ตกบ้านตัวเองบ่อยๆ เอาไว้สไลด์ต่อได้ แล้วก็มีบ้านผุดฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์กนะครับ แผนที่จะเล่นเป็นแผนที่สเก็ตนะครับ เพราะว่าสร้างแลนด์มาร์กง่าย ตัวละครที่เราจะมาเจอกันในวันนี้เป็นตัวละคร บียองลังนั่นเองนะครับ เพราะว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราจะไม่ให้เขา เว้นค่าผ่านทาง อุ้ย ไปก่อนซะแล้ว
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
เราจะให้เขาไปสร้างก่อนนะครับ แล้วเขาให้เขาสร้างโล่เยอะๆ พอเขาสร้างโล่เยอะๆเลย เราจะสไลด์ให้โล่ระเบิดให้หมดเลย
สี่
แล้วก็มาคุยกันที่ว่าแปลนเราจะติดไหม
พิเศษ ชิโย สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
ในบ้านผุดเราอะ อ่านี่มาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค สาม ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เดี๋ยวเข้าไปรอในบ้านเขานะครับ
โอ้เย่
skill ออกดีจริงๆเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยแค่เราเจอบียองเราจะแพ้เนี่ยดูดิบียองเขาใส่จี้อะไรบ้าง เนี่ย บ้านคงบ้านคูณเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาหาว่าตัวนี้อ่อนได้ไงไม่ได้ไม่ได้ แปนติดไหม นี่แปนติดสไลด์ไม่ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางหลุมดำอย่างนี้เลย
ตาฉันแล้ว
เพื่อที่เราจะสไลด์กลับมาได้นะครับแล้วก็ทอยสอง อ่าถ้าสองออกเราก็ไม่ต้องตกหลุมดำเนอะแล้วก็ไปอันนี้แทน
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
มาดูนะครับสไลด์เป็นยังไง
โย
ถ้าเราใส่ดูดเราก็จะโจมตีเขาได้บ่อยกว่านี้นะครับ ไปนี่สไลด์ไป ไม่ออกแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหออกนอนคุกเลยไม่ออกคุกด้วยไม่เอาคุกไม่เอาออกคุกมา แย่จริงๆเลยครับ สไลด์กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
แม่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เยอะจริงๆ
โอ้เย่
เยอะจริงๆแต่ก็ไม่ออก ตายเพราะบิยองก่อนแล้วครับ บอกเขาอยู่เฉยๆพอ
ตาฉันแล้ว
พอไปตกหลุมดำตายอีกปะเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องเล่น
โปรดเลือกพื้นที่
บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นเรา
จาก World Cup
เฮ้ยยิงธนู
สิบสอง
ไอ้บอกเอ้ยคุณจะมาทำตัวอย่างนี้ได้ไง คุณต้องแพ้ให้เราแพ้เราสิ จะอยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆเลย มาโชว์ความสามารถของกรไม่ได้โชว์ความสามารถบียอง โกงจริงๆเลยแจกตัวแล้วแจกแจกแจกบียอง
สอง
สร้างตัวเองดิแปน เออ อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์กับเหมือนมีแสงอะไรขึ้นมา เงี้ยแปลว่าเราสไลด์ติดครับถ้าเขามีโล่อยู่เราก็สไลด์ไปตกหลุมดำตัวเองได้นะครับ อย่างเช่น สิบสองช่องมันถึงตรงนี้ไหมวะ ไม่ถึงแน่เลย อ้าวถึงนี่หว่า เราไปเลยครับเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเราเราสร้างบ้านดูดีกว่า เนี่ยพอเราสไลด์ปุ๊บนี่เห็นไหมหายไปสองโล่เลยครับเพราะว่าเขาโดนเอฟเฟกต์ความกลัวกับ ดึงนะครับ คือ skill เชิญนะมันก็ตัดไปโล่หนึ่งแล้วก็ skill หลุมดำอีกรอบหนึ่งเอ้ยความกลัวรอบหนึ่งพอเรามาเนี่ยเราแค่ปักธงก็พอนะครับ เห็นไหมปุ๊บไม่เป็น landmark เลย แล้ววางหลุมดำไว้ตรง นี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ไปทอยหกกันครับ นี่เบอร์หก
หก ฟังก์ชันพิเศษ
เนี่ยครับเราก็ไปหลังเขาครับ
โย
หลังเขาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
กิวออกไหม ไม่ออกครับ แล้วเบิ้ลนี่ใช่ไหม คอยเบิ้ลกัน
ตาฉันแล้ว สิบสอง
วู้ นี่เห็นไหม เห็นไหม คุณเห็นไหมครับ มันจะมีแสงขึ้นมา แสงนั่นแหละคือแสงของ แสงของ skill สไลด์ อืม ไปเลยครับ สไลด์ไปเลย ปึ้ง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  นี่ หัวกะโหลกขึ้นมาแล้ว เราก็ไว้ที่ไหนดีเอ่ย ไปคุกแล้วกัน นี่นะครับ ตอนนี้เขาไม่สามารถชาร์จโล่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้เขาไปตกบ้านเขาดู
หก ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
นี่เก็บธนูด้วย ปั๊บเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ชาร์จโล่ไม่ขึ้น โอ้โห มันไม่ออกหรือไม่ขึ้นก็ไม่รู้อะ แต่จริงๆมันไม่ขึ้นหรอกครับ ตอนนี้จะไปไหนดี เราจะไปตรงนั้น สิบสองดิ โอ้โห สุดยอด
สิบสอง
นี่สไลด์ติดด้วย สไลด์ไปไหนดี สไลด์ไป ตรงนี้ก็พอ แล้วปักธงก็พอครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นี่เป็นแลนด์มาร์คเลย แล้วเราก็ทอยสี่ครับ
สี่
ไม่ออกครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย สงสัยต้องเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
สิบสอง
ไหนลองให้ลองเขาสร้างแลนด์ดูครับว่าบ้านเขาจะผุดไหม เอ้ย เขาจะชาร์จโล่เปล่า ไม่ออกครับ สร้างแลนด์
หก
นี่ นี่ดู ดูชาร์จโล่ขึ้นไหม เฮ้ย ใช่ไหม เมื่อกี้ชาร์จโล่ป่ะ อ๋อ ไม่ขึ้น มันไม่ออกเลยเหรอ มันจะ มันไม่ขึ้นรูปออกเลยเหรอ มันอย่างน้อยน่าจะขึ้นว่าโล่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนึงนะ เนี่ย อ้าว ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ไม่ขึ้นรูปโล่ ไม่ขึ้นว่าเอฟเฟกต์โล่เลยขึ้นเลยอะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ มาสิบสองกันครับ
สิบเอ็ด
ออกสิบเอ็ดครับ ไม่เป็นไร วิ่งถึงปะ วิ่งไม่ออกเลยครับ อย่างว่าแหละครับ สงสัยมันไม่ใช่ตัวตำนานเลย แต่ตำนานห่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ น้อยไปหรือเปล่า เห็นได้โล่ไม่ออกเลย เดี๋ยวจะโล่ไม่ออก รองเท้าโล่ยังไม่ออกเลย แล้วเมื่อไหร่จะดึงเขาได้ครับเนี่ย อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อไหร่เราจะดึงเขาได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกเขาจบ turn ได้แล้วได้ไหม จบ turn ได้แล้ว เลิกทอยได้แล้วไป
หก
โอ้โห บ้านเราคูณหก
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
คูณแปดสิบนะครับ ในขณะที่บ้านเราคูณ
ตาฉันแล้ว
คูณเก้า คูณหนึ่ง คูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย บ้านเราแทบไม่คูณแล้วอะ ไปนี่หัวโลก
สิบสอง
buff เขาหมดแล้วตอนนี้ใช่ไหม นี่เราติดเว้ย โอ้โหน้ำตาจะไหล skill ติดแล้ว สไลด์ไปเลยครับ เอ๊ะเขามีโล่นี่หว่า โอ้โหลืมทุกคน ถ้าเขามีโล่เราก็สไลด์ไปแค่นี้พอครับ นี่ปาบ
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
เมื่อกี้ทอยเบิลใช่ปะ ใช่ไหม ไม่รู้ เราก็ไปตรงไหนดี เฮ้ยไปตรงนี้ทำไมอ่ะ ไปทำไมตรงนี้อ่ะตรงนี้แล้วกันครับ
เสี่ยงดวง
ไฟดับดับไฟเขาซะนี่แน่
เลือกเมืองเพื่อโจมตีแล้ว
เราก็ทอยสิบครับ เขาโหลดโล่หนึ่งชั้นแล้วนะครับตอนนี้
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
เราก็ตกบ้านตัวเองครับ ออกไหม เออ ออกแล้วครับ เราก็วิ่งไปสิบสองช่องข้างหน้าครับ คราวนี้โล่เขา เหลือชั้นหนึ่งใช่ไหม เราก็วิ่งไปเลยครับ เหมือนเดิม ป้าบ นี่โล่สลายไปแล้ว
พิเศษแสดงผล
แล้วเราก็รอกันที่บ้านเรา พร้อมโจมตีในตาหน้า อุ๊ย แต่เขาเป็นไงเขาทาสีบ้านเราได้นะเนี่ย เพราะว่าบ้านเรานะครับที่มี skill อย่างเงี้ยคือ ถ้าเขามาตกอะเขาทาสีไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวอาร์ทิมิสอย่างเงี้ยยิงธนูไปอะ มันทาได้นะครับ
แปด
อ่ะ เฮ้ย จำผิดเหรอเนี่ย แล้วทาทาสีไม่ได้เหรอ บ้ายิงธนูทาสีได้ดิผุดระเบิดทาสีได้เลย งงเลยครับทุกคน ถอยสองหน่อยสิ อ่าออกสี่
สี่
อ่าครับเรามาดูกันครับว่าจี้ออกไหม เห็นไหมครับ ถ้าเขาตกบ้านที่เป็นพื้นที่นั้นน่ะ เขาไม่สามารถ ทาสีได้นะครับ เห็นนะ แต่ยิงธนูทาสีไม่ได้เหมือนกันเหรอ นี่เพิ่งรู้เนี่ยครับ ความรู้ใหม่นะครับ รู้ไปด้วยกันนะครับ แต่ผุดระเบิดมันทาสีได้ไงปกติอะ เราเคยเล่นเล่นจูโรงจูนี่อย่างเงี้ย เรายิงระเบิดไปมันทาสีได้นะ แต่ตัวนี้มันเป็นบียองด้วยอะ เราเลยไม่รู้กัน ทอยสองกับสี่ครับ
ดับเบิลสอง
ไปไปโจมตีเข้ากัน
พิเศษแสดงผล
เออ ออกแล้ว ไป นี่ครับ เขาจะโดนดึงมาเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะถุงมือท่านไม่ออกอ่ะ อ๋อ จบเลย นี่ไง skill ทาสีเขาไม่ออกเลยเห็นไหมครับ เขายังไม่ได้ใช้นะทาสีอ่ะ แต่เขาไม่ออกเลย ไงก็ตายไปเลยดิครับ ก็ตายไปเลย ทาสีไม่ออก ยังบอก โอ้ ทาสีไม่ออก ไม่เล่นและ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
เป็นตาเดียวที่ครบครันดีนะครับแสดง
ยอดนักลงทุน
skill ได้ครบครันจริงๆ ครบเครื่องจริงๆ มีเซตอื่นไหมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เล่นเล่นได้หลากหลายเลยครับ เพราะว่า เราอยากเล่นจี้อะไรก็ได้ เพราะว่ามันว่างทั้งสามจี้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบว่า ไม่ใส่แปนคูณ เอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่หมีแต่เราใส่แปนคูณเลย จริงๆมันก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครเนี้ยมันแบบช่องว่างได้เยอะเลยครับ คือเราอะที่เราใส่หมีมาเพราะอะไร เพราะเราใส่หมีมาเพื่อจะเพิ่มค่าผ่านทางใช่ไหมครับ เราก็ใส่เป็นแปนเพื่อเพิ่มค่าผ่านทางก็ได้ นึกออกไหมครับ เราก็คิดว่าเราเอามาแค่ skill รองอะ นะครับ เราคิดคิดว่าเราเอามาเอาแค่เพิ่มแค่ skill รองเฉยๆคือเราไม่ได้กะจะมาเพิ่มที่นั้น คือ ตัวละครตัวเนี้ย อีกสามช่องอะครับ เราใส่อะไรก็ได้เลยที่มันจะเอามาช่วยให้เราโจมตีศัตรูได้ง่ายขึ้นหรือบ้านหรือบ้านแพงขึ้นนะครับหรือการทำให้บ้านแพงขึ้นเนี่ยเราก็ใส่เป็นแปลนก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มให้บ้านแพงขึ้น มันก็จะดีกว่าการใช้พวกก้อนคูณสี่เพราะว่ามันจะคูณทุกที่เลย ใช่ไหมแต่มันทับมันทับกันนะแต่ มันก็มีค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่าเราจะเพิ่มคูณเมืองเฉยๆไงเราลองเล่นเล่นกันดูอีกรอบนึงครับกับแปลนคูณแค่นี้เราก็จะแบบบ้านแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ แปลนอาติดดีขึ้นด้วยนะใส่สองอันไปเลย ต่อต่อให้มันทับกันก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราเอาแค่ออฟรองคูณเมืองนะครับ คิดว่าเราเอามาใส่เพื่อพึ่งคูณเมืองอ่ะเพราะยังไงอ่ะ เราเล่นตัวละครกรเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราใส่จี้เพื่อให้บ้านเขาแพงอยู่แล้วครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ก็ไม่ก็ไม่แย่เลยที่เราจะใส่
เลย
ไอ้แปลนคูณเมืองไปเลยเพื่อเพิ่มบ้านเพื่อเพิ่มบ้านเพื่อเพิ่มเมืองคูณไปเลย
มาเล่นลายเกมเศรษฐี
และเวลามันติดก็ติดพร้อมกันครับชาร์จก็ชาร์จพร้อมกันเพราะความสามารถอันเดียวกัน แต่ว่า skill ออฟรองของบ้านคูณจะออก เอ้ยน่าจะใส่ดูดแทนเว้ย น่าจะน่าจะใส่ดูดแทนหลุมดำ
พิเศษแสดงผล
ไม่เป็นไรครับถ้าใส่ดูดแทนหลุมดำมันก็โจมตีได้รัวๆนะครับถ้ามันชาร์จก็ชาร์จทั้งคู่ถ้ามันติดก็ติดทั้งคู่ครับ มันจะไม่ติดในใดหนึ่งนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวมันนับนับใหม่เราก็วางหลุมดำมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะสไลด์ไม่ออกเหรออ๋อนี่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
วางหลุมดำไว้ตรงเดิมแล้วกัน ให้เขาไปชาร์จโล่ชาร์จอะไรครับให้พร้อม พร้อมโดนยำ
สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ให้เขา ให้เขาไปตกชาร์จบ้านตัวเอง ลืมครับ
ตาฉันแล้ว
ใส่ลืม เราไปไหนดี ไปไกลแล้วกัน
สิบสอง
ข้อเสียเราคือเราต้องไปข้างหลังเขานะครับเพื่อโจมตี
ตาฉันแล้ว
อ๋อจริงๆเราใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับเป็นหลุมดำกับบ้านตัวเองอะ ใส่เล่นง่ายเลยลืมเลย นี่ไปโจมตีเข้ากัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ยังใช้ชาร์จโล่ใช่ไหมถ้างั้นก็ไม่ต้องชาร์จไปเลยแล้วกัน เขาอันนี้ไปแล้วครับเราพยายามอยู่หลังเขาไว้เยอะนะครับก็คือ อย่างนี้แล้วกัน นี่ไป เขามีหมวกอยู่แล้ว สองสามสี่ เห็นไหมครับ เนี่ยใส่เนี่ยคุ้มคุ้มกันกว่าเยอะเห็นป่ะดูบ้านดิ โอ้โหไม่ต้องไปใส่หมีหรอก
ตาฉันแล้ว
จริงๆใส่นี่แหละ work
สิบ
มันติดหน่อยดิสักรอบ เออเออต้องงี้ดิโหดูบ้านดูบ้านดูความบ้านแพงสิครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องกลัวเรื่องบ้านถูกอีกต่อไป อุ้ยเรียกฮารุหมวกใช่ปะ เรียกฮารุหมวกครับทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางหลุมดำไว้ตรง นี้ นี่เป็นไงยัดฟองด้วย แต่ยังว่าครับเราเราสไลด์มาในบ้านมันไม่คูณนะครับ เอ้ย เออ นี่ครับ
ยอด
นี่ ที่ ที่ ที่ใช้นางฟ้าพอดูเพราะว่า พอเขาตกมารอบนึงนะครับ พื้นที่ปีศาจเนี่ยมันจะหายไปครับ แล้วทำให้เขาลงได้มาแล้วเขาติดอีกรอบหนึ่งได้ คือตอนเนี้ย skill ที่ทำให้เขา ไอ้ ไอ้ตรงพื้นมฤตยูเนี่ยมันหายไปแล้ว ไอ้โลกมืดเนี่ย พอเขาตกมาเขาเข้ากู้ เขาก็จะทาสีได้ครับ
สี่
จริงๆก็ทาได้นะครับ แต่เขาไม่ออก
คือสุดยอดนักลงทุน
<laughs> จริงๆก็ทาได้นะครับ แต่เขาไม่ออก จบเลย จบเลยก่อน เอ้ย ไอยอง โอ้โห เป็นไงล่ะ เราอะตึงเกิน ทาสีไม่ออกอะ เอ้ย หรือว่ามันโดนโลกมืดแล้วมันทา หรือมันโดน skill ปีศาจแล้วทาสีไม่ออกเหรอ บ้า แค่ความกลัว ชาร์จโล่แล้วซื้อต่อ ไม่ออก เฮ้ย หรือทาสีมันคือซื้อต่อวะ เฮ้ย อยากรู้ขึ้นมาทันที ลองอีกรอบไหมครับ เดี๋ยวรอบนี้ให้เขาตกไป ไปตกเอง ไม่ได้ดิ เพราะทาสีมันก็เหมือนซื้อต่อครับ เพราะมันเป็นสัญญาเช่า เคยเห็นไหมครับ มันรูปขึ้นว่าเช่าเมืองขึ้นมาอะไรเงี้ย สักรอบไหม ไปไปไปอีกรอบเร็วๆ รอบนี้เล่นเป็น เล่นเป็น เป็นหลุมบ้านแทนนะครับ เขาตีก่อนก็ได้ เราเอาเป็นหลุมบ้านแทนนะครับ หลุมกลับบ้านตัวเอง หลุมไข่ อ่า นี่ จะได้กลับบ้านตัวเองง่ายๆครับ เฮ้ย หรือว่าใช่วะ ใช่ไหม เพราะปกติ ไอ้ skill หรือว่า skill ไอ้นี่มันทำให้ทาสีไม่ได้เหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกตามลูกเต๋าเลย
หรือว่ายังไม่มีกัน
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ก่อนที่คนปิดมาก็เยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill ก็อย่างที่เห็นแหละครับ บ้านถูก
ดับเบิลหก
อื้อหือ ไปซะแล้ว หรือว่าใช่วะ
ตาม
มันทาสีไม่ได้เหรอ สองรอบแล้วนะ เมื่อกี้ยิงตอนยิงธนูมันทาสีไม่ได้นี่ อันนี้งงเลยอะ หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆวะ
สิบ
ลองอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้จับ เพราะว่าได้จับน้อยมากเลย บ้านมันถูกเงี้ย รอออฟลองคูณเมืองเข้าอย่างเดียว หรือไม่ก็ใส่จี้นี่ซะ ร้อยหกครับ
แปด
โอ้โห ออกแปดซะแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
บาทแพงเหลือเกิน
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ถูกนำไม่ออก
ดับเบิล
ผม ผมงงมากเลยตอนยิงธนูอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผมอยากยิงธนูให้ดูอีกรอบนึงจังเลยอ่ะ แต่ยิงธนูปกติมันทาสีได้นะ
สิบสอง
บ้านเคที่อ่ะ เพราะตอนที่ผมเล่นตัวอื่นมันยิงไอ้ผุดระเบิดแล้วก็ยิงไปมันยิงบ้านเคที่ได้นะครับ แต่ทำไมมันถึงยิงไอ้ตัวนี้ไม่ได้วะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หรือว่าเราติด ติดเอฟเฟกต์ความกลัวอยู่กลัวจนทาสีไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมว่าชัวร์ว่ะ คิดคิดเหมือนผมไหมครับ ผมว่าชัวร์ พอแล้วเลิกทอยแล้ว
ห้า
ไม่เลิกทอยสักทีอะเฮ้ย อย่ามาเชิญเรานะ
ตาฉันแล้ว
เรามาทอยหกกันครับ
หก
เต๋าขาวซะด้วย เอ้ย ออกแล้วทุกคน เราก็สไลด์ไปไหนดี สร้างบ้านเพิ่มดีกว่าเนอะ จังหวะนี้สร้างบ้านก่อน ตรงนี้แล้วกัน นี่สไลด์ทีเดียวสองโล่ โล่สองชั้นหมดเลยดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้เขาทอยจบ turn ก่อนดีกว่านะ
สิบ
จะโจมตี จะโจมตี ธนูออกบ่อยๆไม่ได้ไง แต่อยากใส่ฮารินาเทมิสนะครับ อันนี้เราทอยสี่ทอยอะไรได้ครับ ทอยสี่ออกหกไม่เป็นไร อ่า นี่ ตกบ้านตัวเองกัน นี่ เป็นไง เลือกบ้านได้เลยครับ โป๊ะ skill ออกไหม ไม่ออกครับ หรือมาอย่างงี้มันไม่ออกเหรอ ขออีกทีหนึ่ง
สี่
บ้านะ ออกลุงดำมามันก็ต้องออกดิ เออ มั่วจริงๆ สไลด์ไปหน้าเขากัน ตุ้ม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  นี่เขาโดนอันนั้นแล้ว อ้าว อันนั้นเขาไม่ออกเหรอ หมวกเขาไม่ออกเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกเขาไม่ออกเหรอ คิวไม่แสดงผลนะครับ นี่เป็นไงบ้านแพงด้วยเป็นไงอะโธ่ สองร้อย เอ็ม
ยอด
เอ้ย นี่ยิงธนูทอยเต่าแล้ว เดี๋ยวผมให้เขาทอยยิงธนูใส่บ้านเรานะ ถ้ารอบนี้ไม่ออกอีกอะชัดเลยทุกคน
ห้า
ชัดเลย ชัดแล้ว เฮ้ย พลังนี่มัน สุดยอด
สิบเอ็ด
เขาไม่สามารถทาสีบ้านเราได้นะครับ ถ้าเขาติด ติดหัวกะโหลกอยู่อะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ไปหกหรือสองก็ได้ครับ สองออกนะ สองแล้วก็วางไว้บ้านตัวเอง ปั๊บ เฮ้ย ทุกคน นี่มัน นี่มันสุดยอดไปเลย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โจมตีต่อ ทอยสี่
สี่
ทอยสี่ออกง่ายกว่าสองนะครับ ผมเลยเลือกทอยสี่มากกว่า นี่ใส่หลุมไข่มาโจมตีได้รัวแน่นอน ต้องห่วง เป็นไง ตึงป่ะ ไป ปึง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  คูณเมืองทั้งหมดด้วย เป็นไง นี่นี่เขาติดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวให้เขายิงบ้านนี่เดี๋ยวผมจะเขายิงบ้านเก้านะครับ เอ้ยบ้านแปดสิ อันนี้บ้านไม่มีไม่มีพื้นที่นะ
แปด
ชัดเลยทาสีไม่ออก เฮ้ย ความรู้ใหม่ พอซื้อ
สิบเอ็ด
ทาสีมันก็เป็นเหมือนซื้อต่อนะครับ
สาปแช่งพิเศษแสดงผล
แล้วเราจะเห็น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 กันนะว่าอ่านี่นี่ดูรอบนี้เขายังไม่ทาสีเขายังไม่ได้ใช้ทาสีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเขาตกไปบ้านหลังที่เขาแปดสิบดู ทาสีเขาต้องออกนะ อุ๊ย ยังไงสิ <laughs> เอ๊ะ
เก้า
เอ๊ะงง
สาปแช่งพิเศษแสดงผล
<laughs> งง
โย
เขายิงธนูไปไม่ทาสีนะแต่ แต่อะไรแต่พอเขายิง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่พอเขาตกเองเขาทาสีออกเว้ย ให้บ้านหลังนี้เราไม่ทาไม่อันนั้นนะเดี๋ยวเราสไลด์ไปกัน อุ้ยสไลด์ถึงมันอะ สไลด์ไม่ออกด้วย อ้าวสไลด์ออกเหรอ เขาติด mark นี่หว่าทำไมเขาทาสีได้วะ งงไปหมด ยิงธนูทาสีไม่ได้นะ แต่มีโอกาสจะลองอาร์เทมิสให้ครับเอาไว้วันหลังเนอะ วันนี้ก็ขอจบการเพียงเท่านี้เฮ้ย ไอ้นี่ทาสีได้ อันนี้คือลบมือเราไม่ออกนะครับ เฮ้ย แล้วทำไมยิงธนูทาสีไม่ออกอ่ะ หรือยิงธนูทาสีมันนับเป็นซื้อต่อเหรอ อ้าว โยนเกมไปแล้ว งงไหมทุกคนผมก็งงนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เฮ้ย แต่ที่แน่ๆคือถ้าเขาตกบ้านโลกมืดเขา skill ไม่ออกครับ ก็ ฝากเพียงเท่านี้นะสำหรับการอีโวกร เฮ้ย งงไหมทุกคนผมก็งงนะหรือว่าทาสีอ่ะคือ skill การซื้อต่อทาสีมันก็เหมือนซื้อต่อแล้วครับ หรือนะมันยกเป็นข้ามมาทาไม่ใช่แต่เขายิงธนูทาสีไม่ได้นะเห็นปะ คือเราก็ไม่ได้ใส่กันทาสีมานะครับแต่เขายิงธนูทาสีไม่ได้ เพราะเขาติดโรคเขาติด skill หวาดกลัวอยู่หรือเปล่า ความกลัวเนี่ยทำให้เขา skill ไม่ออก ไม่สามารถชาโลและซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามได้ ไอ้ซื้อต่ออ่ะมันคือมันจะเป็นเหมือนสัญญาเช่าครับ ทาสีอ่ะมันจะเป็นสัญญาเช่าเช่าบ้านสองละเช่าบ้านสอง turn อย่างเงี้ยมันเลยเป็นรูปทาสี เฮ้ย เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเรามาคุยกันใหม่ในคอมเมนต์นะครับใครสงสัยใครใครรู้หรือยังไงก็มาพิมพ์บอกบอกกันในคอมเมนต์นะครับ งงไหมผมก็งงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ นะครับตัวกรโจมตีง่ายๆ จี้ไม่ต้องใช้เลยใช้แค่หมวกอันเดียว จะใส่แปลนคูณด้วยบ้านจะแพงๆเป็นไงตึงไหมครับถ้าถ้าคิดว่าตึงก็ เก็บไว้เป็นความคิดครับมีเวลาเลือกกันอีกเยอะนะครับมาวันที่สิบสองแล้วก็มีเวลาคิดเวลาดูลูกบาศก์มาก็ยังเก็บในจดหมายได้นะครับก็ดูกันไว้เยอะๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีครับ ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นไปปึ้งปึ้งโหเท่แต่มันเท่นะครับก่อนนะเท่มากเลยดูดิเท่จริงๆ